Tcat ก็จะมารีวิวนะคะ ผลงานการติดตั้งของเราวันนี้ จะเป็นการติดตั้งชุดเสาอากาศทีวีดิจิตอลนะคะ เดินระบบอาคาร 16 จุดรับชมนะคะทุกคน เสาอากาศทีวีดิจิตอลทีวี HD นะคะ 27E นะคะ สายจะ 20 เมตรเนาะในชุดของเขานะคะ แล้วก็จะมี booster นะคะ UV 998D แล้วก็ตลับแยก 2 ทาง 1 ชุด แล้วก็ตลับแยก 8 ทาง 2 ชุดค่ะ วันนี้เราจะใช้ในเซตนี้นะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์มาครบชุดแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ช่างเขาก็กำลังประกอบในส่วนของตัวเสานะคะ ซึ่ง Tcat นะคะเคยได้รีวิวในตัวความยาวของเสาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆไปแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ในขั้นตอนการติดตั้งต่างๆนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราแกะกล่องเสร็จแล้วนะคะ ช่างเขาก็จะประกอบแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นการประกอบตัวเสาก่อนนะคะ ซึ่งไซต์งานนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงพุทธมณฑลสาย 4 นะคะ ก็จะเป็นหอพักนะคะ ซึ่งหอพักเนาะก็จะมีจุดนะคะที่ต้องการรับชมทีวีนะคะ หลายๆจุดด้วยกัน ซึ่งเซตนี้นะคะก็จะมีจุดรับชมอยู่ที่ 16 จุดค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้ช่างเขาก็ประกอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สายที่ใช้วันนี้นะคะ ก็ในชุดจะมาแค่ 20 เมตรเนาะ แต่ว่าตัวสายจะสั้นไปนะคะ เราก็จะไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะเป็นการเอาสายสัญญาณ RG6 นะคะ ในระบบกล้องวงจรปิดนะคะ มาเดินพ่วงกับระบบตัวนี้นะคะ ช่างเขาก็จะต่อนะคะ ในส่วนของปีกเสานะคะทุกคน พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งเสานะคะ เสาอากาศที่มาในชุดเนาะ ก็คือจะหันไปทางสถานีนะคะ ที่ส่งสัญญาณนะคะ เป็นสถานีส่งดิจิตอลนะคะ เสารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น HD-27E นะคะ ซึ่งตัวเสานะคะ ก็จะไปต่อขยายเข้ากับตัว booster เนาะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะ Tcat จะให้ดูผังง่ายๆเนาะในการต่ออุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัว U มาให้นะคะ เพื่อที่จะยึดกับผนังแบบนี้นะคะ ทั่วไปถ้าเป็นหอพักนะก็จะใช้เซตประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูกี่จุดนะคะ ทุกคนก็จะมีหลายๆรุ่นด้วยกันเนาะในการติดตั้งนะคะ ถ้าชุด 16 จุดก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะหมุนในส่วนของตัวเสาแล้วก็ตัวที่มันเป็นปีกเสาเนาะที่อยู่ข้างบนนะคะ พอเราต่ออุปกรณ์พวกนี้นะคะ ต่อสายสัญญาณเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราถึงจะตั้งเสา อันนี้ช่างเขาก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตัวสายเราก็หมุนเข้าไปในส่วนของตัวแผงสัญญาณแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งเสาแบบนี้ค่ะทุกคน กระบวนการนี้ก็เป็นกระบวนการสุดท้ายนะคะในการทำงาน ในการตั้งเสาวันนี้เนาะ Tcat ก็พาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศนะคะ การใส่ booster ก็คือช่วยเพิ่มนะคะ ตัวขยายสัญญาณความแรงให้ดียิ่งขึ้นเนาะสำหรับทีวีดิจิตอลเนาะ เพื่อให้ภาพและเสียงคมชัดนะคะระดับ 8K ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นเซตผังงานติดตั้งง่ายๆเนาะของรุ่นที่ Tcat ไปติดวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นนะคะ HD-27E เนาะเสาสัญญาณเมื่อกี้ที่เราตั้งนะคะคือตัวนี้เนาะซึ่งตัวเสานะคะจะหันไปทางสถานีนะคะส่งนะคะสถานีส่งดิจิตอลตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวสายสัญญาณนะคะ ก็จะลงมาหาตัวที่เป็น booster ขยายสัญญาณนะคะ เพื่อให้ได้ภาพ เสียงคมชัดในระดับ 8K เนาะแล้วก็ขยับเข้ามานะคะ มาที่นะคะ splitter ที่เข้า 1 ออก 2 นะคะ แล้วก็กระจายมาที่นะคะเข้า 1 ออก 8 นะคะ ก็ควรก็คือเป็น splitter นะคะ1/8 อันนี้ก็ชุดนี้จุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่ติดตั้ง 16 จุดรับชมค่ะทุกคน